สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต่ายหมากฮอสนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับ เดินก่อนมาตรฐาน ตีโจรหลัง ทรงห้าแต้มนะครับ แต่เป็นรูปเสี่ยง ก็ ไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็จังหวะเปิดหมากนะครับ ก็ให้เป็นทรงนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เป็นหมากมาตรฐาน คู่ต่อสู้สองมาหกนะครับ เราไป สิบแปด สิบห้า คลิปที่แล้ว นะครับ คู่ต่อสู้เดิน เก้าสิบสาม เรา ยี่สิบสาม สิบแปด นะครับ ก็มีเดินหนึ่งมาห้า แปด สิบสอง นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดูตัวนี้ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เป็นแต้มเสี่ยง ตรงนี้นะครับ ก็ตีได้หลายแบบนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก ถึงตรงนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็เดินได้สองตัวนะครับ หนึ่งห้า กับ สิบเอ็ด หก ดูตัวนี้ก่อนนะครับ สิบเอ็ด หก กิน กิน จังหวะนี้ให้เราต่อทิ้งไว้เลย ตรงนี้คู่ต่อสู้เดินได้สองตัวนะครับ แปดสิบเอ็ด กับหกสิบ นะครับ เดินตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเดิน ยี่สิบสาม นะครับ สิบเก้า ตรงนี้นะครับ คู่ต่อสู้ หนึ่งมาหก สิบเก้า สิบหก ครับ เตรียมไปต่อ ต่อเลยครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้เดินได้สองแบบนะครับ เก้าสิบสี่ กับ สิบ สิบสี่ ดูตัวนี้ก่อนครับ สิบ สิบสี่ จังหวะนี้ให้เราต่อ สิบเอ็ด แปด นะครับ เตรียมเข้าฮอต ตรงนี้ก็เข้าฮอตไปเลยนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ยังเดินไปเข้าฮอตไม่ได้นะครับ โดนต่อสอง นะครับแบบนี้ ยังเดินไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็เดินได้สองตัวนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เก้าสิบสาม ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เก้าสิบสาม ก็วิ่งไปเข้าฮอตนะครับ สิบแปด สิบสี่ สิบสี่ เก้า ตรงนี้ฝ่ายหงายเลือกเข้าฮอตได้สองทางนะครับ ถ้า ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด ก็ เตรียมเข้าฮอตครับ จังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้ กำลังโดน ต่อฮอตนะครับ ไม่มีทางหนี นะครับ ยี่สิบหก สามสิบเอ็ด นี่แพ้ง่ายนะครับ มาดู ยี่สิบหก สามสิบ นะครับ ตรงนี้ ให้เราลากฮอตมา ยี่สิบสอง นะครับ กันเบี้ยเขาออกก่อน จังหวะนี้ให้ลากฮอตนะครับ มา สามสิบเอ็ด ตรงนี้ฮอตต้องออกแล้ว ลากฮอตกลับมาครับ จังหวะนี้ก็ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ถึงตรงนี้เราก็ชนะแล้วนะครับ จังหวะนี้ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน เก้าสิบสาม ก็อาจจะเดิน ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ลากฮอตออกมาก่อนครับ ยังเดินเข้าฮอตไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดินได้สองแบบนะครับ ถ้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด ก็ ลากฮอตมาตาหนึ่ง วิ่งไปเข้าฮอตครับ จังหวะนี้ถ้าเข้าสามสิบเอ็ด เราก็เอาฮอตมากันนะครับ ตรงนี้ ถ้าเข้าสามสิบ ก็ นะครับยี่สิบสอง ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ไล่ผิดเสมอนะครับ จังหวะนี้ให้เราเดิน ฮอตมายี่สิบห้า นะครับ เบี้ยออกมาก็ไล่กิน นะครับกัน ฮอตต้องออกแล้วนะครับ เราเข้าฮอต เดี๋ยวมาไล่กินเบี้ยนะครับ ตรงนี้ถ้าเบี้ยไม่เดิน ยี่สิบสี่ไปยี่สิบแปด ถ้าเก้าสิบสามนะครับ ก็ วิ่งไปเข้าฮอต เหมือนเดิม จังหวะนี้นะครับให้เอาฮอตมายี่สิบไล่กินเบี้ย ต้องหลบครับ ได้จังหวะเข้าฮอตเลยครับ ฮอตหนีไม่ออกนะครับโดน โดนต่อนะครับกำลังจะโดนต่อ เดินนี่ก็โดนต่อทิ้งนะครับ ตกตา กลางพอดี นะครับ ครับจังหวะนี้ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่เดิน สิบ สิบสี่ แต่เดิน เก้าสิบสี่ นะครับ ก็ต่อเช่นเดิมครับ แทรกกิน ตรงนี้หลบไม่ได้นะครับ หลบเราไปเข้าฮอตนะครับ หนีไม่ทันนะครับหนีไม่ทัน ตรงนี้จำเป็นต้องปล่อยให้กิน วิ่งไปก็ฮอตครับ เข้ากินเลยครับ สิบสอง แปดเตรียมเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ครับไล่ เข้ากินครับ ฮอตมายี่สิบสองนะครับ ตรงนี้ก็นะครับ หมดตาเดิน ครับไล่กิน ไล่กิน ครับก็ตรงต่อไปนี้ก็หมดแล้วนะครับ จังหวะนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็อาจจะเดินหนึ่งมาห้านะครับหนึ่งมาห้าเรา สามสิบ ยี่สิบห้า นะครับ ห้ามาเก้า ก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้ถ้าต่อ ยี่สิบหก ยี่สิบสอง นะครับ ก็ติดรูปคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครดูก็คงจำกันได้นะครับ เข้านี้ก็ไล่กินฟรีนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่ต่อนะครับ ถ้า ถ้าต่อตรงนี้นะครับ ก็ไล่กินนะครับ ไล่กิน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ตัว เจ็ดสิบเอ็ด นี่ก็น่าจะหมดนะครับ ก็สรุปให้ฟังอีกทีนะครับ เมื่อติดรูปนี้แล้วนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดินหนึ่งมาห้า ให้เรา สามสิบ ยี่สิบห้า แปดสิบสอง สามสิบ ยี่สิบหก เจ็ดสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก นะครับ ก็จำสามจุดนี้ก่อนนะครับ เมื่อจำตรงนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะจำได้ ก็นะครับ ตัว เก้าสิบสาม นะครับ ก็หมดลงไปแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นตัว สิบ สิบสี่ นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้เดิน สิบ สิบสี่ เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้คลิปหน้านะครับ สำคัญนะครับ สิบ สิบสี่ ตัวนี้สำคัญ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ มีอะไรสงสัยนะครับ หรือแนะนำคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ผมจะเข้าไปอ่านนะครับ ก็จะตอบคำถามทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ